ตำตำตำกันไม่หยุดเลยนี่นะตำทีกันเยอะๆอย่างนี้นะนี่แล้วคนก็ต่อแถวรอกันแบบนี้นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าแม่อุไรนะครับไปตำที่ไหนกัน สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับอ่าเริ่มต้นนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะแม่อุไรก็ตอนนี้นะครับจัดของเตรียมของนะขึ้นรถเลยนะครับนี่มะละกอนะเราสับไปจากบ้านเลยนะครับพูนๆนะเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับเตรียมผักเตรียมเครื่องเคียงเครื่องส้มตำนะครับเต็มรถเลยอ้าวนะครับตอนนี้เราก็เริ่มออกจากบ้านกันนะ วัดที่เราไปนะครับก็เป็นวัดดอนมะนาวนะครับใกล้ๆฟาร์มนะครับไม่ไกลนะนี่มีพระองค์ใหญ่ๆนะครับสององค์นะครับอยู่หน้าวัดเลยนะครับนี่คือวัดดอนมะนาว เราต้องขับรถนะครับฝ่าคนเข้าไปก่อนนะนี่นะครับกว่าจะขับเข้าไปถึงจอดนะครับถึงที่ตั้งนะครับของร้านโรงทานเรานี่โอ้โหต้องฝ่าคนนะครับคนไปเยอะมากนะครับในปีนี้นะนี่แม่อุไรนะครับขับรถไปนะครับกระดึบกระดึบไปนี่นะครับกว่าจะถึงฝ่าคนนะครับนี่เพราะว่าร้านเรานะครับอยู่ข้างในสุดเลยนะถ้าใครที่เดินมาจากข้างหน้าแล้วไม่ถึงข้างในนะครับจะไม่ถึงเรานะครับแม่อุไรก็ค่อยขับไปกระดึบกระดึบเข้าไปนะครับนี่จนไปถึงร้าน เจอที่แล้วนะครับเราก็ขนของนะครับใช้เวลาในการเซ็ตของนะครับสักพักหนึ่งนะนี่ครับก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเราไปกันทั้งบ้านนะไปทำโรงทานครั้งนี้นะครับอุรยานะครับไปทั้งทีมงานไปทั้งบ้านเลยนะครับนี่แม่อุไรก็จัดเตรียมเครื่องครัวเข้าไปนะครับส้มตำนี่ร้านชายนะนี่น้ำยาปูนานะครับนี่เตรียมเข้าไปนะก็อุ่นกันให้ร้อนนะเตรียมครกส้มตำนะครับอุ่นนะครับคนไปให้ร้อนนะครับเดี๋ยวเวลากินนะครับมันจะได้อร่อยนี่เนื้อปูนานะครับข้นๆเลยนะครับเห็นแบบนี้ไหมเนื้อปูนานะครับข้นๆเลยอ่ะนะครับเราก็เตรียมของไปนะครับเซตของไปนี่นะครับพี่ชายก็ไปด้วยนะวันนี้ในฟาร์มนะครับเราปิดนะไม่มีใครเข้ามาหาเรานี่พี่สะใภ้ก็เอาขนมจีนนะครับจัดเตรียมไว้เป็นเซตๆนะครับเพื่อง่ายผักเครื่องเคียงนะครับเตรียมไปเลยนี่แบบนี้แล้วก็นี่ครับน้ำปูร้าอุไรยานี่นะครับตัวสำคัญเลยนะครับนี่ต้องเตรียมไปนะนี่ทุกอย่างนะครับเราก็เซตจัดเตรียมไว้ก่อนนะนี่มะเขือเทศต่างๆนะครับเตรียมไปนะครับยังสดๆนะเราจะมาตำกับน้ำปูร้าอุไรยานะครับนี่จะเข้ากันได้ดีมากนะครับเนี่ยเครื่องเคียงสำคัญมากนะแม่อุไรจัดเตรียมเองนะครับตั้งแต่เช้านี่ดูนะครับมะละกอนะครับสับมันไว้นะครับพูนๆแบบนี้วันนี้จะตำหมดหรือเปล่าเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับคนก็เริ่มนะครับหลั่งไหลนะครับขยับเข้ามานี่นะครับร้านเราจะอยู่ข้างในนะลึกๆนิดนึงนะครับถ้าใครที่เข้ามาไม่เจอเรานะครับนี่เพราะร้านเราอยู่ข้างในเลยนะครับลึกๆเนี่ยใกล้กับคณะของเจ้าภาพนี่จะมีน้องปูนะครับตัวใหญ่ๆนี่สีส้มๆนะครับนี่ปักไว้ที่สูงให้เห็นนะครับหลังจากนั้นนะครับเริ่มแล้วครับนะสักประมาณเก้าโมงนะครับคนก็เริ่มขยับขยายนะครับคนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเริ่มต่อแถวเข้ามาแล้วนะครับน้ำยาปูนานี่นะครับซึ่งหลายคนนะครับรอคอยนะครับเมื่อปีที่แล้วเขาก็มานะครับเขาไม่ได้กินนะปีนี้นะครับเขาดิ่งเขาเดินดิ่งเข้ามาเลยนะครับเพื่อที่จะให้กินน้ำยาปูนาอุรยาก่อนเลยนะครับนี่คนก็ต่อแถวเข้ามานะครับทีมงานส้มตำนะครับก็ตำตำตำไปนะครับตำไปตำไปเรื่อยๆนี่สองครกนะครับทุกคนสองครกคู่เลยนะนี่ใช้สองครกคู่เลยนะตำเข้าไปนะนะตักทีละครกไม่ทันนะครับต้องตำหน่อยนี่เห็นไหมตำทีก็ทำทีกันเยอะๆนะครับอย่างนี้นะนะอร่อยแซ่บแน่นอนนะครับได้สูตรนะอันนี้คือฝีมือแล้วนะครับได้สูตรเลยนะครับคนก็มาต่อแถวนะครับต่อแถวรอนะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยนี่นะครับเห็นไหม อ่านะครับใครที่เข้ามานะครับ เห็นแถวยาวๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้กินไม่ได้ทานนะ นี่นะครับ เราก็ตักนะครับ เราก็มีผู้ช่วยนะ นี่ครับนี่มาช่วยกันตักนะแม่แม่อุไรก็ขยับตาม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 ขยับกันเข้าไปนี่นะครับ ใส่ใส่เข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมตามนะของแป๊บเดียวนะครับ จะหมดแล้วนะ ใช้เวลานะครับประมาณนะครับไม่ถึงนะครับชั่วโมงนะ ใช้เวลานะครับไม่ถึงชั่วโมงนะโหคนนะครับ ต้องบอกว่าตอบรับดีมากนี่ครับนี่ตำใส่ถาดกันอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่แล้วก็ตักกันไปนะครับ คนละหนึ่งทัพพีสองทัพพีนะครับตามชอบนี่เอาอะไรจับใส่เข้าไปอีกนี่เห็นไหมตามทีละครกสองครกสองครกคู่นะครับ ทุกคนใช้เวลานะครับไม่ถึงประมาณชั่วโมงกว่าๆนะโอ้ของ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ของก็หมดแล้วนะนะหลังจากนั้นนะครับ เราก็ตักใส่ถุงนะครับ แล้วก็รอเลยนะนี่แม่อุไรนะครับ ก็เก็บตกนิดหน่อยนะ ภายในงานนะครับก็มีร้านค้ามากมายนะนี่ก็เป็นร้านนะครับนี่เอ่อเป็นกล้วยทอดเผือกทอดนะครับของพี่ปูนะนี่ก็เป็นเจ้านะครับ เจ้าอร่อยนะใครที่เข้ามานะครับจะต้องได้กินนะครับ เจ้านี้นะนี่นะครับทอดเท่าไหร่ก็หมดนะครับเห็นไหมผมก็ไปยืนเกาะเตานะนี่ไปดูเลยนะครับพี่ปูเขาก็ทอดนะครับ อย่างนี้นะครับ ทอดกันสดๆอย่างนี้นะทอดแล้วก็วางตั้งวางหายอ่ะนะทอดแล้วก็วางหายวางหายนะครับ คนก็ไปต่อแถวนะครับกินนี่นะครับ เป็นฟักทองทอดนี่ แล้วก็ยังมีนะครับร้านเอ่อมียำลูกชิ้นนะนี่ยำลูกชิ้นนะครับ ผมก็ชอบซะด้วยลูกชิ้นปลานะครับนี่ได้มาถ้วยนึงนะขนาดนี้นะประมาณนี้นะแต่ร้านอื่นนะครับไม่ค่อยมีละนี่แล้วก็ร้านนี้นะครับ คนก็ต่อแถวนะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นร้านหอยทอดนี่นะครับมันหอมๆนะครับน่ากินไปเกาะติดบรรยากาศนะครับ บางร้านนะครับที่ไม่ได้ไปถ่ายนะครับ เพราะว่าของเขาหมดนะอันนี้นะครับผ่านมานะครับเห็นคนเยอะๆนะครับ แต่นี่เราก็ต่อแถวนะ เราก็อยากชิมนี่นะครับเขาใส่หอยนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ แบบนี้เห็นไหมหอยตัวใหญ่ๆนะครับนี่นะถ้าใครอยากกินอยากทานนะครับ ปีหน้าเจอกันนะครับ นี่เจ้าของร้านใจดีด้วยนะครับนี่กดดั้มใส่เข้าไปใส่เข้าไปเห็นไหมครับ โอ้นี่ครับ มันเหลืองนะแล้วมันก็หอมมากนะครับ ตอนที่ถ่ายข้างหน้าตอนนั้นนะครับ มันหอมมากนะครับน่ากินมากเลยทุกคนนี่นะครับนี่เขาก็ผัดไปนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็ยืนรอไปนะครับกลืนน้ำลายไป นี่แม่อุไรนะครับ ได้มาถ้วยนึงอ่านะครับ ได้มาถ้วยหนึ่งเห็นไหมนี่น่ากินไหมครับนี่นะครับถ้วยหนึ่งนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับ เยอะด้วยนะ ผมเองนะครับก็ไปต่อนะนี่มีร้านหนึ่งครับร้านลูกชิ้นนี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับ ให้กันอย่างนี้เลยเห็นไหมครับนี่พ่อค้าก็ใจดีมากนะครับ เจอนะครับ ผมเดินเข้าไปนะครับ ถ่ายนะครับ เรียกเข้าไปเลยนะอ่านี่นะครับ คนก็ต่อแถวรอนะครับ บางคนก็ไม่ได้กินนะ เพราะว่าดูนะครับน้ำในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ มันหมดแล้ว นี่นะผมยังได้มาถ้วยหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็อร่อยนะครับ ลูกชิ้นก็อร่อยนะครับ เส้นก็โอเคเลยนะ นี่แล้วก็มาตบด้วยขนมหวานนะครับ เป็นไอศกรีมนี่นะครับ ไม้เสียบปักเข้าไปอย่างนี้นะ หรือว่าจะเป็นนะครับแบบตักนะครับ แบบนี้ก็มีนะอ่าใครอยากกินอยากทานแบบนี้นะครับ พบกันโรงทานปีหน้านะครับ ที่วัดดอนมะนาวตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กับอุไรยาฟาร์มปูนานะครับ